ผู้เสียหาย สี่ร้อยหกสิบห้า คน ถูกมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินจองวัคซีนชิโนฟาร์ม มูลค่าความเสียหายเนี่ย หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ก็คือล้านหนึ่ง
อืม
ไปร้องเรียนกับกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
มีว่าที่ร้อยตรีธนกฤต จิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมรับเรื่องร้องเรียนซึ่งกรณีนี้คุณธนกฤตบอกว่า สี่ร้อยหกสิบห้า คนนะฮะ
คือลงทะเบียนจองซิโนฟาร์มผ่านวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรีค่ะซึ่งวัดเนี่ยเขาเปิดให้จองฉีดกลุ่มผู้เสียหายกลุ่มนี้เนี่ยระบุว่าถูกคนที่ชื่อเจษฎาซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของวัดอาสาเป็นตัวแทนรับเรื่องตอนแรกที่ลงทะเบียนไปแล้วก็โอนเงินเข้าไปในบัญชีของวัดทีนี้วัดเนี่ยบอกว่าจัดสรรวัคซีนมาได้ไม่พอตามที่ชาวบ้านลงทะเบียนไว้ฉีดให้ไม่ได้ก็เลยคืนเงินมา
มันก็จบไป
รอบแรกก็ดูไม่มีปัญหาอะไร
แต่นายเจษฎาคนนี้เนี่ยติดต่อมาทางผู้เสียหายแล้วบอกได้วัคซีนมาเพิ่มนะโควต้านะ
อ่าแต่คราวนี้ขั้นต่ำการจองต้องอยู่ที่ประมาณห้าร้อยคนนะ
ผู้เสียหายก็เลยรวมตัวกันพนักงานบ้างกลุ่มเพื่อนบ้างคนรู้จักบ้าง คนที่เข้าไปถึงวัคซีนรวมทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบห้า คน
ค่ะ
ครั้งนี้เจษฎาบอกว่าโอนเงินไปบัญชีส่วนบุคคลละ
ชื่อเขาเอง
คนละ
สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
มวลมูลค่า สี่ร้อยหกสิบห้า คนนี้ก็ หนึ่งล้าน
หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
นัดฉีดวัคซีน สิบเอ็ด สิงหาที่มิชชั่นปรากฏว่าถึงวันนั้น แห่แหนกันไปรอที่โรงพยาบาลมิชชั่นมิชชั่นบอกไม่รู้เรื่องโรงพยาบาล
ใช่แล้วถามเจษฎาเจษฎาก็บ่ายเบี่ยงบอกให้รอก่อนนะคะแล้วที่สุดผู้เสียหายก็ติดต่อนายเจษฎาไม่ได้ค่ะ
ตรวจสอบไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าพวกเรามีชื่อจริงหรือเปล่า
ปรากฏว่าไม่มีนะคะ
ถามกลับไปที่วัด
ไล่เจษฎาออกจากวัดไปตั้งแต่วันที่สิบสิงหาแล้ว
นี่
ตอนแรกเราก็ไม่ได้เอะใจเพราะว่ามันเชื่อมเชื่อมเกี่ยวกับระหว่างที่ว่าตรงที่วัดเขามีโควต้าให้แล้วเราได้รับเงินคืนในขณะนั้นก็คือส่วนใหญ่จะเป็นประชาชนทั่วไปไม่ได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนพอมาถึงที่เราคิดว่า น่าจะเชื่อมั่นในตัวเขาคือเขาอะยังทำงานอยู่ที่นั่นอยู่ แล้วเป็นเจ้าหน้าที่ในนั้นจริงๆแต่ในในขณะที่เขากำลังทำงานกับเราแล้วประสานงานกับเราอะค่ะทางวัดไม่มีการรู้เรื่องอะไรเลยทั้งนั้นมารู้เรื่องอีกทีก็คือตอนที่เราไปแจ้งว่าเราอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนายคนนี้ยังอยู่ไหมทางวัดก็ได้แจ้งเราว่าเขาลาออกไปตั้งแต่วันที่สิบแล้วซึ่งวันที่สิบเอ็ดเราเป็นเป็นคนที่จะไปฉีดวัคซีนในครั้งแรกค่ะ
นี่ค่ะล่าสุดทางเลขานุการรัฐมนตรียุติธรรมว่าที่ร้อยตรีธนกฤต จิตอารีรัตน์ท่านบอกว่าตำรวจโรงพักบางใหญ่จับกุมตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะคะมีหมายจับเก่าคดีฉ้อโกงอยู่ที่ชุมพรแล้วคดีใหม่นี่ก็ฉ้อโกงเหมือนกัน
อืม
ผู้ต้องหาให้การกับตำรวจว่าเอาเงินไปเล่นการพนันค่ะ
พูดถึงเรื่องการพนัน
อืม
จับได้แล้วนะฮะ
จับได้แล้วค่ะ
ปัญหาของคดีลักษณะนี้คืออะไรรู้ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
คือจับได้แล้วยังไง
เงินไม่มีแล้ว
ผู้เสียหายเนี่ยอยากได้เงินคืน
ใช่เงินไม่อยู่แล้ว
อันนี้เดี๋ยวกระทรวงยุติธรรมคงจะต้องหาทางช่วยเหลือต่อไป